การต่อต้านไวรัสโควิด-19 ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกวัน ส่งผลกระทบอย่างมากในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย ที่สำคัญยังทำให้การใช้ชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไปจากแต่เดิม เพราะระวังภัยเรื่องไวรัส แต่ยังมีคนอีกหลายๆ กลุ่มที่ยังคอยเฝ้าระวังและป้องกันอย่างต่อเนื่อง อย่างชุมชนคุณธรรมวัดสวรรค์บ้านแฮด ตำบลบ้านแฮด อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น ที่รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทั้งชุมชน บ้าน วัด และโรงเรียน ตามหลักพลังบวร ร่วมกันผลิตหน้ากากอนามัย โดยใช้ผ้าขาวม้า ผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของอีสาน ผ้าพื้นเมืองที่มีความสวยงาม เส้นใยเหนียวแน่น และมีการระบายอากาศได้ดี มาประยุกต์เป็นวัสดุหลักในการผลิตที่มีสีสันและลวดลายสวยงามได้อย่างลงตัว ที่สำคัญสามารถซักและนำกลับมาใช้งานใหม่ได้บ่อยครั้งตามความต้องการ นับว่าเป็นอีกหนึ่งพลังบวรที่สำคัญในการฝ่าวิกฤตต้านไวรัสโควิด-19 ของชุมชนคุณธรรมวัดสวรรค์บ้านแฮด ตำบลบ้านแฮด อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น